สวัสดีครับ ผมที่ปรึกษาการขายเซลออสนะครับแห่ง BYD Spyder EV สาขาบางนานะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานตัว SEALION 7 นะครับ เริ่มจากกุญแจก่อนเลยนะครับ ตัวกุญแจจะมีให้ 2 ดอกแบบนี้ แล้วก็จะมีบัตร NFC 1 ใบ ตัวกุญแจทำอะไรได้บ้าง สามารถล็อกรถ ปลดล็อกรถ เปิดฝาท้ายกด 2 ทีครับ เป็น double click แล้วถ้าจะปิดฝาท้ายนะครับ double click 2 ที ส่วนปุ่มด้านล่างจะเป็นปุ่มสตาร์ทรถล่วงหน้านะครับ รัศมีประมาณ 10-15 เมตร โดยการกดปุ่มนี้ค้างประมาณ 5 วิ รถก็จะสตาร์ทติดไฟ daylight ก็จะติดอัตโนมัติ แล้วก็จะมีบัตร NFC ด้วย บัตร NFC เนี่ยสามารถใช้แทนกุญแจได้เลย จะเป็นบัตรแบบนี้ จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ ใช้ทำอะไร ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ปลดล็อกตัวรถได้นะครับ โดยการแปะที่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่ง NFC พอแตะปลดล็อกเนี่ยก็เข้าไปเหยียบเบรกสตาร์ทใช้งานได้เลย พอใช้งานเสร็จกดดับรถแล้วมาแปะหูกระจกใหม่เพื่อล็อกรถได้ เผื่อว่าบางทีลูกค้าเนี่ยไม่อยากจะพกกุญแจให้หนักกระเป๋าแบบนี้ พกเป็นบัตรก็ได้ แล้วก็ตัว SEALION 7 ตัวนี้นะครับจะมีเป็น digital key ด้วย ตัว NFC ตัวนี้สามารถลิงก์เข้ามือถือเป็น wallet นะครับ สามารถแชร์ให้คนในครอบครัวได้ สามารถแชร์เข้า Apple Watch แล้วก็แปะได้นะครับเพื่อปลดล็อกรถ ตัวนี้เนี่ยจะมี kick sensor แล้วนะครับ วิธีการใช้งานเราจะเตะไปตรงระหว่างเกาะป้ายด้านหลัง โดยที่มีกุญแจอยู่ในตัว ถ้าไม่มีกุญแจเนี่ยจะไม่สามารถเตะเปิด kick sensor ได้ เตะแบบนี้นะครับ แล้วก็ประตูท้ายด้านหลัง ตัวนี้เนี่ยสามารถกดปิดฝาท้าย ตั้งความสูงฝาท้ายได้ด้วย สมมุติว่าลูกค้าอยากจะตั้งความสูง บางทีมันสูงเกินไปนะครับ กดค้างให้มีเสียงตีดกลับมา พอมีเสียงตีดกลับมาก็จะอยู่ระดับนี้ตลอด ส่วนปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นการปิดเผื่อวางของเสร็จเราสามารถล็อกรถได้ด้วย โดยผ่านฟังก์ชันของกุญแจ แล้วก็ตัวรถจะมี keyless ด้วยนะครับ มี 2 ตำแหน่งนะครับ ก็คือผู้โดยสารนะครับ ตอนหน้าคนขับกับผู้โดยสารตอนหน้า เป็นปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มนี้ปุ๊บ ถ้ามีกุญแจในตัว ทุกการปลดล็อกรถเนี่ย ตัวรถจะมีฟังก์ชันที่เป็น Welcome Light ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในตอนกลางคืนด้วย แล้วก็เวลาล็อกรถ มือจับประตูจะผูกเข้าไป ปลดล็อกรถจะยื่นออกมา การปลดล็อกรถเนี่ยสามารถเปิดได้ทั้ง 4 บาน แล้วก็เปิดได้เฉพาะคนขับก็ได้ แผงประตูมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตำแหน่งนี้ ตัวนี้จะมีล็อกเด็ก 2 บานหลัง เผื่อว่ามีน้องขึ้นรถก็ไม่สามารถเปิดประตูเล่นได้นะครับ เปิดได้จากด้านนอกอย่างเดียว กระจกขึ้นลงออโต้ 4 บาน ปุ่มล็อกรถ ปลดล็อกรถ ปรับหูกระจกบานขวากดได้เลย มีไฟสีขึ้นก็สามารถตั้งได้เลย แล้วก็ส่วนปุ่มนี้นะครับ พับหูกระจกจากด้านใน เผื่อว่าจะชิดบ้านหรือว่าอะไรอย่างนี้ ตัวนี้เวลาล็อกรถหูกระจกจะพับอัตโนมัติอยู่แล้ว แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ เปิดฝาท้ายจากด้านหลังจากด้านในเลย ดึงขึ้นทีเดียวนะครับ จะเปิดฝาท้ายนะครับ แล้วถ้าจะปิดฝาท้ายจากด้านในนะครับ ดึงค้าง แล้วก็เบาะมีอะไรบ้าง ตำแหน่งของเบาะตัวนี้เนี่ยจะมี Welcome Seat ด้วยนะครับ ตัวเซเว่นเนี่ยเวลาเปิดประตูเนี่ยเบาะจะถอยออกสุดเพื่อขึ้นลงง่ายนะครับ ปิดประตูจะกลับเข้าตำแหน่งเดิม รวมถึง Memory Seat ให้ 2 ตำแหน่งรวมถึงหูกระจกมองข้างด้วย ตัวเบาะสามารถทำอะไรได้ ปรับเอนเดินหน้า ถอยหลัง ปรับลง ปรับขึ้น ส่วนตัวนี้ปรับเอียงได้ด้วย ส่วนปุ่มนี้นะครับจะเป็นตัวยืดรองน่องนะครับให้เข้ากับสรีระของแต่ละคน สามารถยืดหดได้ ส่วนกลมๆตัวนี้นะครับจะเป็น lumbar support นะครับเผื่อว่าบางทีลูกค้าเดินทางต่างจังหวัดเดินทางไกลๆ ปรับเบาะยังไงยังรู้สึกปวดหลัง ตัวนี้จะเข้ามาช่วยโดยที่กระชับแผ่นหลังนะครับเพราะสรีระหลังแต่ละคนจะไม่เท่ากัน ปรับขึ้นปรับลงอะไรได้ เริ่มจากไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ขวาเหมือนรถญี่ปุ่นเลย สามารถทำอะไรได้บ้าง หมุนตำแหน่งนี้จะเป็นไฟออโต้หมุนที่เดียวจะเป็นไฟออโต้เข้าที่มืดเปิดปิดเองอัตโนมัติ รวมถึงไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วย ตัวรถของ BYD เนี่ยจะมีระบบไฟสูงต่ำอัตโนมัติ กรณีเดินทางต่างจังหวัดเข้าที่มืดไม่มีไฟข้างทาง ไฟสูงจะสาดขึ้นเองเลย เพิ่มความปลอดภัยในตอนกลางคืน หรือว่าลูกค้าจะเปิดไฟหน้าไฟหรี่หมุนอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟหน้าเนี่ยสามารถตั้งความสูงต่ำได้ด้วยนะครับ ส่วนตรงกลางตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกหลัง พวงมาลัยเนี่ยจะเป็น multifunction นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นพวกฝั่ง Entertainment ทำอะไรได้บ้าง ตัวลูกกลิ้งตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้ mute เสียงกดลงไปได้เพื่อปิดเสียง ลูกศรซ้ายขวาคือเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนเพลง ตัวเป็นรูปไมค์จะเป็นคำสั่งเสียงสามารถเปิดปิดได้นะครับ ส่วนเป็นรูปหูโทรศัพท์ตัวนี้ก็จะเป็นรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ ส่วนที่เป็นลูกศรตรงนี้นะครับจะเป็นการปรับฟังก์ชันหน้าจอทางขวา สามารถเลือกได้ว่าจะตอนนี้ฟังเพลงอะไรนะครับ การนำทางยังไง ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพวก Unactive Cruise Control นะครับ Unactive Cruise Control คืออะไร ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่มีรถคันหน้าเนี่ยก็คือเป็น Cruise Control ปกติ กรณีเราล็อกความเร็วแล้ว เดินทางต่างจังหวัดรู้สึกเมื่อยขาไม่อยากเหยียบคันเร่งค้าง สามารถดันคันโยกเพิ่มความเร็วได้ ลดคันโยกลดความเร็วได้นะครับ และตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับฟังก์ชันความปลอดภัยก็คือ Lane Keep กรณีเดินทางต่างจังหวัดบางทีเผลอหลับใน ตัวนี้ก็จะเป็น Unactive ทำงานร่วมกับ Lane Keep ไม่มีโอกาสที่จะขับไปชนก้นใครหรือจะออกนอกเลนชนใครนะครับ ก็คือจะดึงอยู่ตรงกลางเลนตลอด ส่วนปุ่มนี้นะครับจะเป็นกล้องรอบคัน ส่วนปุ่มนี้นะครับจะเป็นค่าเฉลี่ยต่างๆ ค่าการกินไฟ ค่าเฉลี่ยสะสม เซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยาง เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอกันหน่อย ตัวรถสตาร์ทติดนะครับจะขึ้นคำว่าโอเค 30 ตัวนี้จะเป็น Unactive Cruise Control ถ้าเป็นสีเขียวเมื่อไหร่ก็คือจะล็อกความเร็วแล้ว โดยการกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว แล้วก็เกียร์ที่ใช้เป็นเกียร์ Parking อยู่นะครับ โหมด Regen เป็น Standard องศานะครับ อุณหภูมินอกรถ การกินไฟ ระยะทางนะครับ ตรงไปตรงที่ไฟเลี้ยวเนี่ยสามารถจับระยะทางได้ด้วย สมมุติว่าจากโชว์รูมไปบ้านกี่กิโลกดค้างเลยครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เปอร์เซ็นต์มีเท่าไหร่วิ่งได้กี่กิโลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยางรวมถึงอุณหภูมิลมยางด้วย เวลา นะครับแล้วก็เป็นเข็มทิศด้วย ส่วนเป็นรูปรถตัวนี้จะเป็นโหมดการขับขี่ โหมดการขับขี่มีทั้งหมด 4 โหมดนะครับ โดยการปรับตรงนี้สปอร์ตจะเป็นรูปธงหิมะนะครับ ตัวนี้จะล็อกความเร็วไว้ไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เผื่อว่าเหยียบคันเร่งเร็วเกิน เดี๋ยวจะดิ้นตกถนนเอา Eco จะเป็นรูปใบไม้ Standard จะเป็นรูปรถปกติ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าไฟหรี่ป้ายจราจร ส่วนฝั่งนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝน ตัวที่ปัดน้ำฝนตัวนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบพิเศษด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวถ้าเป็นรถทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ตรงฝากระโปรงที่น้ำฉีดกระจก แต่ตัวนี้เนี่ยน้ำฉีดกระจกจะอยู่ในการปัดน้ำฝนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับความถี่อัตโนมัติด้วยนะครับ ส่วนตำแหน่งนี้จะเป็นกล้องตรวจจับใบหน้า จะเป็นมาตรฐานความปลอดภัยของรุ่น SEALION 7 พวงมาลัยนะครับสามารถปรับได้ด้วย ดึงตรงนี้ลงนะครับ พวงมาลัยปรับได้ 4 ระดับขึ้นลง ดึงเข้าถอยออกได้ เปิดฝากระโปรงหน้า เปิดตรงนี้นะครับ ที่เปิดจะอยู่ตรงนี้ ดึง 2 ที ทีนึงคือปลดล็อก อีกทีหนึ่งคือยืนยันว่าจะเปิด ตัวนี้ต้องดึง 2 ทีเพื่อเป็นการยืนยันว่าจะเปิด แผงเกียร์มีอะไรบ้างนะครับ ปุ่ม Start Stop รถ โหมดการขับขี่ สามารถปรับได้ตอนขับขี่เลย Auto นี่ก็คือจะเพิ่มความแรงพัดลมอัตโนมัติตามอุณหภูมิที่ตั้งไว้ อุณหภูมิถึงจะเบาความแรงของพัดลมเอง เปิดปิดแอร์ ไล่ฝ้าบานหน้า ถ้ามีแถบสีขึ้นนี่ก็คือทำงานนะครับ P จะเป็นเกียร์ parking นะครับ ตัวนี้เนี่ยเบรกมือไฟฟ้าจะทำงานอัตโนมัติเวลาที่เรากด parking ส่วนเกียร์ เวลาเข้าเกียร์ วิธีการเข้าเกียร์ก็คือเหยียบเบรกไปก่อนเหมือนรถน้ำมันเลย ดึงลงมาจะเป็นเกียร์ D เดินหน้า เบรกมือไฟฟ้าจะปลดเองอัตโนมัติ เกียร์ R ถอยหลังดันขึ้นไปสุด กล้องรอบคันจะขึ้นเองอัตโนมัติ แล้วก็กล้องรอบคันเนี่ยจะบอกรัศมีวงเลี้ยว บอกเซ็นเซอร์ก็คือจะบอกเป็นสี เป็นเสียง แล้วก็เป็นเซนติเมตรด้วย ส่วนตัว N ดึงลงมาครึ่งจังหวะครับ แต่ว่าเวลาดับรถตัวนี้จะตัดเป็น parking อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เราจะมีระบบอีกระบบหนึ่งก็คือจะเป็น auto brake hold ส่วนสัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉิน Blind Spot นะครับ สามารถปิด shortcut ตรงนี้ได้เผื่อลูกค้าท่านไหนไม่ชอบ ส่วนเป็นรูปสายฟ้าตัวนี้จะเป็นการ regen ไฟกลับนะครับ จะมีอยู่ 2 โหมด จะมี High กับ Standard สามารถยกขึ้นยกลงได้เลย ส่วนปุ่มนี้นะครับจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุ รวมถึง reset ตัวหน้าจอด้วยบางทีต่อบลูทูธต่อ Apple CarPlay Android Auto เสียงไม่ออกหรือว่าอย่างนี้ กดปุ่มนี้ค้างประมาณ 20 วิให้จอตัวนี้ดับไปเลย ส่วนตำแหน่งนี้จะเป็น Wireless Charge 50 วัตต์ รวมถึงพัดลมเป่าโทรศัพท์ด้วย ส่วนตำแหน่งนี้จะเป็นการลิงก์ตำแหน่งของพวก digital key บัตร NFC ที่วางแก้วสามารถปรับระดับได้เผื่อว่าบางทีมีขวดยาวๆนะครับ สามารถกดลงไปได้เลย หน้าจอมีอะไรบ้าง ตัวพื้นหลังของหน้าจอเนี่ยเราสามารถตั้งได้ว่าจะเป็น map navigation นำทางหรือเปล่า สามารถตั้งได้แล้วก็ navigation นำทางก็จะอยู่ในนี้ สมมุติว่าอยากจะไปเมกะตั้งเป็นเป้าหมายเลย สามารถนำทางได้จากหน้าจอนี้เลย จะเป็น map นำทางนะครับ
โปรดปฏิบัติตามกฎจราจร
แล้วก็ตรงคอนโซลหน้านะครับ เฉพาะคนขับจะสามารถเห็น Head Up Display ได้ Head Up Display ตัวนี้สามารถตั้งความสูง ความเอียง ความเข้ม ความชัด Head Up Display สามารถดูได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราความเร็วเท่าไหร่ แล้วก็ map นำทางตัวนี้จะแสดงบนหน้าจอเลย เป็นลูกศรวิ่งให้เห็นชัดเจนเลย แล้วก็ตัวรถจะมีกรอง PM 2.5 ด้วย นอกรถเท่าไหร่ ในรถเท่าไหร่นะครับ ตัวรถจะมีคำสั่งเสียงให้ใช้งานด้วย จะใช้งานเขาก็ให้ BYD
ว่ายังไงคะ
เปิดม่านบังแดด
ที่บังแสงเปิดอยู่
จะเป็นที่ม่านบังแดดสามารถสั่งได้นะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นเปิดไฟนะครับ ตัวรถเนี่ยจะเป็นไฟระบบสัมผัสนะครับตอนนี้เราเปิดประตูอยู่ก็เลยยังไม่ได้ดับนะครับ ที่บังแดดหน้านะครับ มีไฟด้วยทั้งสองข้างเลย กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติเลย ปุ่มด้านล่างนี่คือมีอะไรบ้าง ย้อนกลับนะครับ home เผื่อว่าบางทีเข้าหน้าจอไหนก็จะกลับมาหน้าจอหลัก การตั้งค่ารถตัวแอร์เนี่ยสามารถเพิ่มลดอุณหภูมิได้ หรือว่าจะแยกซ้ายขวาได้กดคำว่า Dual แล้วก็จะมีคีย์ลัดด้วยนะครับ ตัวรถของ BYD ทุกรุ่นตอนนี้เนี่ยจะมีคีย์ลัดในการเพิ่มลดอุณหภูมิ เพิ่มลดความแรงของพัดลมได้ โดยใช้ 3 นิ้วลูดที่หน้าจอ ลูดขึ้นลูดลงคืออุณหภูมิ ลูดซ้ายลูดขวาคือความแรงของพัดลม ถ้าลูกค้าอยากจะตั้งเองนะครับ แตะที่รูปตรงนี้เพิ่มความแรงได้ เอาระดับไหน ทิศทางลมว่าจะออกตำแหน่งไหน ตัวรถเนี่ยนอกจากกรอง PM 2.5 แล้วเราจะมีกรองแบบไอออนด้วย ไอออนคือปล่อยประจุขั้วลบจับเศษฝุ่นในรถให้ตกลงพื้น ตัว SEALION 7 เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะมีพัดลมเป่าก้นเป่าหลังคู่หน้าด้วย ไลฟ้าบานหลังจะอยู่ในหน้าจอตำแหน่งนี้ แล้วก็กรองอากาศตัวกรอง PM 2.5 เนี่ยสามารถดูดกลิ่นได้ด้วยนะครับ เผื่อว่าซื้อของขึ้นมาทานบนรถเรากดฟอกอากาศอย่างรวดเร็วจะดูดกลิ่นหายไปด้วย การตั้งค่าตัวแอร์ แอร์จะมี 2 โหมดนะครับ มี Eco กับ Comfort ส่วนตัวนี้สตาร์ทล่วงหน้าจากรีโมทในการกดปุ่มที่รีโมทนะครับล่วงหน้าได้ถึงครึ่งชั่วโมง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถใช้ได้ มีอะไรบ้าง จะมีแอร์ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย มี BYD Store ด้วย Spotify มีคาราโอเกะนะครับ การใช้งานอินเทอร์เน็ตกล้องรอบคันอะไรพวกนี้ ตัวรถสามารถสั่งจากหน้าจอได้ สั่งอะไรได้บ้าง กดที่รูปรถตรงนี้นะครับ จะเป็นรุ่น SEALION 7 เท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ สามารถดูได้เลย ฝากระโปรงเราเปิดอยู่ไหม สีรถสีอะไรเราสามารถตั้งได้ สมมุติรถเราสีดำตั้งอย่างนี้ได้เลย สมมุติว่าอยากจะเปิดกระจกฝั่งนู้นนะครับลูดตรงนี้เลย ฝั่งคนขับสามารถลูดได้เลย ด้านซ้ายด้านขวาสามารถสั่งได้ เราสามารถหมุนรอบคันดูได้ ดูได้ว่าประตูเราเปิดอยู่ไหมนะครับ สั่งเปิดฝาท้ายจากตรงนี้ได้ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นเลื่อนม่าน ส่วนปุ่มนี้นะครับจะเป็นไฟสร้างบรรยากาศก็คือไฟ Ambient Light สามารถเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆนะครับหรือว่าชอบสีไหนเป็นพิเศษอย่างชอบสีแดงสามารถตั้งได้ แผงคอนโซลประตูด้านข้างไฟสองเท้าจะเปลี่ยนตามที่เราตั้ง พัดลมระบายอากาศสามารถตั้งได้จากตรงนี้เลย เบาะนะครับตัวนี้จะเป็นการ Memory Seat เบาะแล้ว เบาะโอเค กระจกมองข้างโอเคนะครับสามารถกดค้างได้เลย บันทึกเรียบร้อยนี่ก็จะเป็นตำแหน่งที่1นะครับส่วนตำแหน่งที่ 2 สามารถเลื่อนได้เผื่อว่ามีผู้โดยสาร 2 ท่าน แล้วก็รูปรถตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าของตัวรถนะครับอย่างแรกเลยการตั้งค่าของระบบตัวรถเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth อะไรได้หมดเลยนะครับตัวรถจะมีอินเทอร์เน็ตให้ 2 ส่วน อินเทอร์เน็ตส่วนแรกนะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันควบคุมตัวรถการอัปเดตตัวรถสามารถให้ได้เรื่อยๆ ก็คือ Unlimit ตัวนี้สามารถใช้ได้ตลอด ส่วนอินเทอร์เน็ตอีกส่วนหนึ่งจะให้เดือนละ2จิกให้ฟรี 2 ปีนะครับไว้ฟัง Entertainment ดู YouTube ฟัง Spotify หรือว่าแอปพลิเคชันต่างนะครับระบบเสียงสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาลำโพงออกตำแหน่งไหน ตัวนี้เครื่องเสียงจะเป็นของ Dyna Audio นะครับ 12 จุด หน้าจอสามารถตั้งความสว่างได้ด้วย แล้วก็เวลาปิดหน้าจอ เราสามารถตั้งได้ว่าเป็นนาฬิกา 1 แบบ 2 แบบ 3 แบบนี้ได้ หรือว่าจะปิดมืดก็ได้ วิธีการปิดหน้าจอตัวนี้นะครับ เผื่อว่าบางทีกลางค่ำกลางคืนเนี่ยมันแยงตาเราปรับแสงยังไงยังแยงตาเราลูดตรงนี้ลงมา ดูคำว่าปิดหน้าจอครับ ทุกอย่างทำงานเหมือนเดิม กดกล้องกดอะไรยังขึ้นเหมือนเดิม รูดหน้าจอลงมาก็จะเป็นฟังก์ชัน shortcut ต่างๆ Wi-Fi Bluetooth โหมดหน้าจอมืดสามารถเพิ่มได้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการควบคุมตัวรถ Head Up Display Wireless Charge ปรับพัดลมที่ก้นที่หลังเพิ่มได้กดตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเพิ่มลดความสว่างของหน้าจอ หน้าจอเรือนไมล์หน้าจอ Entertainment หน้าจอมี 2 โหมดนะครับ มีโหมดมืดกับโหมดสว่าง หรือว่าตั้งอัตโนมัติตามแสงที่เข้ามาก็ได้ หน้าจอหลักตัวนี้ตั้งได้ว่าจะเป็นภาพ wallpaper เราสามารถใส่รูปเราเป็น wallpaper เหมือนมือถือเลย หรือว่าจะเป็นแผนที่นำทางอยู่ด้านหลังได้ การอัปเดตตัวรถสามารถตรวจสอบได้ว่าตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดไหม การอัปเดตตัวรถนะครับขอ 2 อย่าง อย่างแรกเลย ห้ามชาร์จรถในตอนอัปเดต อย่างที่ 2 เวลาอัปเดตแล้วตัวรถเนี่ยจะใช้ไม่ได้ประมาณอย่างต่ำเป็นครึ่งชั่วโมง เราสามารถตั้งได้ว่าจะอัปเดตเลย เลื่อนการอัปเดตนะครับ หรือว่าตั้งเวลาอัปเดตได้คล้ายๆมือถืออย่างนั้น ระบบนะครับตั้งค่าภาษาได้ ตั้งค่าหน่วยเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยาง ระยะกิโลเป็นไมล์หรือว่าอะไรอย่างนี้ได้อุณหภูมิ ส่วน ADAS นะครับจะเป็นโหมดความปลอดภัยแล้วนะครับ ตัว SEALION 7 ตัวนี้เนี่ยก็คือระบบความปลอดภัยจัดเต็มเลย อย่างแรกก็จะเป็น Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับรวมถึง Lane Keep ด้วย ระบบรักษาช่องเลนฉุกเฉิน บางทีเราเปลี่ยนเลนไปได้ครึ่งคัน ตอนที่เรามองเนี่ยเราไม่เห็นรถที่มีอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะค่อยๆ ดึงพวงมาลัยกลับให้ หรือเปลี่ยนเลนไปได้ครึ่งคัน มอเตอร์ไซค์เบียดมาจากไหนไม่รู้ ตัวนี้จะดึงพวงมาลัยกลับเลนเดิมให้ ส่วนตัวนี้จะเป็น Blind Spot บางทีเราจะเปลี่ยนเลนมองไม่เห็นกระจกมองข้าง มองกระจกมองข้างแล้วไม่มีรถ แต่ว่าตัวรถเนี่ยจะมีเรดาร์นะครับ ก็คือคอยจับด้านข้างว่ามีรถอยู่ เตือนการเปิดประตู บางทีเราเปิดประตูจะลงจากรถต่อให้ดับรถก็ยังทำงานนะครับ บางทีเรามองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งผ่านด้านหลัง ไฟสูงต่ำอัตโนมัติ บางทีเปิดไฟสูงค้างไว้ ลืมตบเป็นไฟปกติ ตัวนี้จะปรับเป็นไฟปกติให้เลย ระบบ ESC นะครับ ระบบรักษาการทรงตัว ตัวนี้เนี่ยเวลาเข้าโค้งแรงๆ เปลี่ยนเลนกระทันหัน เหยียบน้ำจะไม่มีอาการท้ายปัดหมุนควง ระบบควบคุมลงทางลาดชัน บางทีลงทางชันมากๆ เราไม่รู้จะใช้ความเร็วเท่าไหร่ เราสามารถเปิดระบบนี้ให้เราตั้งใจบังคับแต่พวงมาลัย ตัวรถเนี่ยจะปรับความเร็วให้อัตโนมัติ ระบบ BYD ไม่ชอบระบบไหนสามารถปิดได้เลยนะครับ สตาร์ทใหม่รถยังจดจำค่าอยู่ที่เดิมเราไม่ต้องมาตั้งใหม่ ส่วนระบบนี้จะเป็นเตือนก่อนการชน บางทีมีอะไรตัดหน้ารถเรากระทันหันตอนขับขี่ จังหวะอันตรายจริงๆ ถึงจะเบรกให้อัตโนมัติ ส่วนตัวนี้จะเป็นเตือนกันชนด้านหลังขับอยู่ไม่ได้เร็วมาก ข้างหลังพุ่งมาจะชนก้นเรานะครับ ไฟฉุกเฉินจะกระพริบทั้งคันเตือนว่าเราช้าอยู่ เดินหน้าออกจากช่องจอดไม่เห็นรถตัดด้านหน้านะครับ บางทีออกจากช่องจอดจะมีเสียงร้องเตือนก่อน จังหวะอันตรายจะเบรกให้อัตโนมัติ ถอยหลังออกนะครับ ไม่เห็นรถตัดด้านหลัง บางทีออกจากช่องจอดจะร้องเตือนก่อน จังหวะอันตรายจะเบรกให้อัตโนมัติ ระบบช่วยถอยจอดมีอะไรบ้าง จะมีกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคันทั้งหน้าทั้งหลัง กล้องรอบคันจะชัดมากนะครับ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา หน้าใหญ่ หลังใหญ่ขนาบข้างดูว่าจอดตรงเส้นไหมหรือจะดูเป็น 3D แบบนี้อันนี้คือกล้องรอบคันของเราอันนี้คือภาพจริงของเราเราสามารถกดปุ่มตรงพวงมาลัยนะครับเพื่อเปิดกล้องรอบคันดูภาพแบบเหตุการณ์ปกติได้เลยตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าของตัวกล้องนะครับสีตัวรถสามารถตั้งได้รถเราสีไหนเปลี่ยนได้เลยตัวกล้องเนี่ยจะมีฟังก์ชันที่เปิดไฟเลี้ยวข้างในเวลาเข้าเกียร์เดินหน้านะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเวลาเข้าเกียร์เดินหน้าปุ๊บนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวข้างไหนมุมที่เราเลี้ยวก็จะเห็นฝาท่อฟุตบาทจะเบียดไหมอันนี้มุมซ้ายพอไฟเลี้ยวขวาอันนี้มุมขวาในช่วงความเร็วต่ำความเร็วไม่เกิน10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเราไหลออกจากบ้านออกจากซอยอันนี้จะเป็นโหมดพลังงานนะครับรุ่นที่เรานั่งอยู่นี้จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้เนี่ยจะมีระบบ iTag ด้วยระบบ iTag เนี่ยก็จะควบคุมแรงบิดทั้ง4ล้อเท่ากันสมมติว่าล้อไหนมันลื่นล้อไหนมันสลิปเสียการทรงตัวรถจะผ่อนกำลังล้อนั้นลงเพื่อรักษาการทรงตัวเอาไว้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการ regen ไฟกลับนะครับมีคำว่า High กับ Standard นะครับสามารถตั้งได้จากหน้าจอได้ด้วยส่วนรูปแบบแสดงระยะทางตัวรถเนี่ยสามารถแสดงระยะทางตามมาตรฐาน NEDC นะครับแล้วก็แปรผันเฉลี่ยอันนี้จะอยู่ที่พฤติกรรมการขับขี่ของลูกค้าสามารถตั้งการชาร์จได้เผื่อว่าบางทีที่บ้านลูกค้าเป็นมิเตอร์ TOU สามารถตั้งเวลาการชาร์จได้สามารถตั้งไฟ AC ที่จะเข้าเผื่อว่าเราเป็น Portable แล้วก็สามารถตั้งได้ว่าเอาไฟเข้าเท่าไหร่อัตราการสิ้นเปลืองระยะทางทั้งหมดสามารถรีเซ็ตได้สามารถดูเป็นกราฟได้การตั้งค่ารถยนต์อย่างแรกเลยสามารถตั้งพวงมาลัยได้ว่าจะเป็น Comfort หรือ Sport พวงมาลัยเบาหรือพวงมาลัยตึงขึ้นเบรกเป็น Comfort หรือ Sport เบรกแบบนิ่มๆหรือเบรกแบบกระชับขึ้นตั้งความสูงไฟหน้าระดับ 1-5 นะครับส่วนระบบนี้ไฟ Follow Me Home เวลาดับรถนะครับไฟหน้าจะติด10วิตั้งได้ถึง1นาทีไม่ชอบปิดได้เผื่อว่าให้ส่องทางเราเดินเข้าบ้านเพิ่มความปลอดภัยไฟ Welcome Light นะครับเวลาปลดล็อกรถจะมีไฟติด10วิตั้งได้ถึง1นาทีเหมือนกันไม่ชอบปิดได้เผื่อว่าให้ส่องทางเราเดินมาหารถไฟต้อนรับอัจฉริยะก็คือจะเป็นไฟหูกระจกมองข้าง Head Up Display สามารถตั้งได้ความสูงระดับไหนความสว่างระดับไหนโหมดจะเป็นโหมดสีตั้งได้ตั้งความสูงฝาท้ายได้นะครับแล้วก็มือจับประตูเนี่ยจะผุบเข้าอัตโนมัติตั้งได้ว่าจะเอากี่นาทีกรณีเราไม่ได้ล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกจะปลดล็อกประตูคนขับหรือว่าจะปลดล็อกทั้ง4บานตั้งได้นะครับเผื่อว่าเป็นคุณผู้หญิงขึ้นรถขับรถคนเดียวนะครับเพิ่มความปลอดภัยหน้าต่างปิดอัตโนมัตินะครับเมื่อฝนตกบางทีเราไม่ได้ล็อกรถเผลอเปิดกระจกค้างไว้นะครับฝนตกกล้อง ADAS ข้างบนเขาจับได้ตัวนี้เนี่ยก็จะเลื่อนขึ้นกระจกขึ้นอัตโนมัติการแจ้งเตือนอัจฉริยะสามารถปิดเสียงแจ้งเตือนได้ระดับเสียงเตือนตั้งได้เสียงไฟเลี้ยวจะมี2เสียง มาตรฐานกับ ตั้งได้2เสียง map บอกนำทางเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเสียงวิทยุจะเบาให้อัตโนมัติตัวนี้จะเป็นกล้องตรวจจับใบหน้าบางทีเผลอหลับในเผลอคล่อมเลนเผลอไม่มองถนนก็จะมีเสียงร้องเตือนแจ้งกลับมาปิดได้เฉพาะครั้งนี้นะครับสตาร์ทขึ้นมาใหม่ตัวระบบนี้จะเป็นมาตรฐานความปลอดภัยจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติจะเป็นระบบเดียวที่จะติดขึ้นมา auto เลยจะไม่สามารถปิดตลอดได้สภาพตัวรถเช็คระยะสามารถตั้งวัน ตั้งกิโลได้ตัวนี้เนี่ยเวลาเข้า service แต่ละทีเนี่ยทางฝ่าย service จะเป็นคนตั้งให้ ที่ปัดน้ำฝนของเราเป็นแบบซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรง ตอนนี้เนี่ยถ้าบางทีลูกค้าจะไปล้างรถหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนยกขึ้นมามันจะขูดฝากระโปรงเลย ตัวนี้จะเป็นการตั้งฉากขึ้น ส่วนโหมดลากจูง EPB ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโหมดปลดเกียร์ว่าง ถ้าจริง ๆ แล้วตามหลักแล้วรถไฟฟ้าไม่ควรเข็น ไม่ควรเข็นเลยจอดในช่องเท่านั้น แต่จำเป็นต้องจอดจริง ๆ บางทีที่จอดเต็ม เราขอจอดแปะสักแป๊บนึงเราไปทำธุระเราสามารถทำได้ทำยังไงอย่างแรกเลย ตัวรถเขาบอกว่าต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ P อย่างที่ 2 เหยียบเบรกให้สุด อย่างที่ 3 ห้ามชาร์จรถ เดี๋ยวเราลองกันดูกดปุ่มนี้ปุ๊บเรากดเหยียบเบรกสุดเลย จะขึ้นระบบนี้ขึ้นมา ตอนนี้เนี่ยรถเป็นเกียร์ว่างแล้วนะครับ เราสามารถดับรถไปทำธุระได้เลย เวลาสตาร์ทรถขึ้นมาใหม่ จะขึ้นระบบนี้ค้างไว้ เราสามารถกดยกเลิก โดยการกดปุ่มค้าง ตัว SEALION 7 นะครับ จะมีแอร์หลังด้วยนะครับ สามารถปรับได้เลย ส่วนด้านล่างเนี่ย ตัวนี้จะเป็นช่องชาร์จที่แบบซ่อนไว้ สามารถกดปุ่มนี้ดึงออกมา ช่องชาร์จ USB A USB C USB C เนี่ยจ่ายไฟได้ 60 วัตต์เลย ส่วนเบาะหลังมีอะไรบ้าง ที่วางแขนตรงนี้สามารถดึงลงมาใช้งานได้ มีที่เก็บของ ที่วางแก้วนะครับ แล้วก็เบาะหลังเนี่ยสามารถพับราบลงได้ ตั้งความชันได้ โดยการดึงตำแหน่งด้านข้าง ตั้งชันแบบนี้ปรับเอนได้หรือว่าจะพับวางของเพิ่ม พับลงมาเนี่ยก็จะเป็นพับราบเลยนะครับ แยกซ้ายขวาได้เลย ที่เก็บของด้านหลังนะครับ สามารถเพิ่มระดับที่เก็บของได้ ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ เอาสอดลงด้านล่างเพิ่มขึ้นที่เก็บของได้อีก พับราบลงไปได้ ส่วนด้านหลังมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ฉุกเฉิน อุปกรณ์ใช้งานด้านหลังมีอะไรบ้าง ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็น portable charge ช่วงแรกที่ลูกค้ายังไม่มี home charger ใช้ตัวนี้ได้เลย ตัวนี้เนี่ยเสียบปลั๊ก3ตาได้เลย เราไม่ต้องแปลงระบบไฟบ้านอะไร ตัวนี้เนี่ยจะเข้าชั่วโมงละ 1.9 กิโลวัตต์ วิธีการใช้งานเสียบปลั๊กก่อน แล้วก็เอาหัวเสียบที่ตัวรถ โดยตำแหน่งที่เสียบจะอยู่ด้านนี้ ด้านบนนะครับจะเป็น AC charge ด้านล่างจะเป็น DC charge คือเข้า 2 ตำแหน่งเลย แล้วก็ตัวนี้จะมีแถบก็ระดับสีด้วยนะครับว่าไฟตอนนี้มีประมาณเท่าไหร่ บางทีเราเสียบชาร์จตามปั๊มหรืออะไรอย่างนี้ วิธีการใช้งานเสียบปลั๊กแล้วเสียบรถ วิธีถอดถอดจากรถก่อนแล้วค่อยถอดปลั๊กทำย้อนกัน เวลาเสียบปลั๊กเข้าไป ตัวรถจะมีแถบสีแสดงการใช้งาน ถ้าเสียบไฟเข้าปุ๊บจะขึ้น power สีแดง ไฟเข้าจะเป็นสีเขียว charging ไฟกำลังเข้าก็คือสีเขียวกระพริบ ไฟเต็มสีเขียวค้าง ตัวนี้จะเป็นฟิล์มหน้าจอ ตัวรถเนี่ยจะมีฟิล์มให้อยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟิล์มสำรองเผื่อว่าเล็บไปโดนแหวนไปโดนฟิล์มหน้าจอตัวนั้นเป็นรอย เราสามารถติดตัวนี้เพิ่มขึ้นได้ ตัวนี้นะครับจะเป็นปลั๊ก V2L V2L คือสามารถดึงไฟจากรถแปลงเป็นปลั๊ก 3 ตาได้เลย เผื่อวันไหนไปแคมปิ้ง เผื่อวันไหนจำเป็นจะต้องดึงไฟจากรถมาทำงาน จ่ายไฟ 220 โวลต์ที่สูงสุดที่ 10 แอมป์ ส่วนด้านล่างนะครับจะมีที่อุปกรณ์ฉุกเฉินด้วยนะครับดึงตัวนี้ขึ้นอุปกรณ์ฉุกเฉินมีอะไรมีปั๊มลมปั๊มลมในเวลาใช้งานเนี่ยตัวนี้เนี่ยเสียบกับ power outlet ด้านหน้านะครับหรือว่าที่จุดบุหรี่แล้วก็มาเสียบกับตัวล้อเราสามารถกดเปิด on สามารถเติมลมได้เลย กรณีเหยียบตะปูยางรั่วตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำงานร่วมกับน้ำยาประสานน้ำยาประสานจะเป็นขวดสี ขาวฝาสีแดงตัวนี้ วิธีการใช้งานหมุนฝาสีแดงออกหมุนฝาสีส้มออกแล้วก็หมุนเข้าไปตัวรถตัวนี้เนี่ยก็จะมีบอกวิธีการใช้งานอยู่แล้วพอหมุนเข้าไปปุ๊บเรากด on ปุ๊บน้ำยาจะไหลเข้ามาในตัวเครื่องแล้วก็ฉีดเข้าในล้อด้วยเพื่ออุดรอยรั่วจะอยู่ได้ชั่วคราวนะครับรอบหนึ่งประมาณ 10-20 นาทีขวดหนึ่งใช้ได้ประมาณ 3 รอบส่วนตัวนี้จะเป็นเสื้อสะท้อนแสงนะครับเผื่อเกิดอุบัติเหตุกลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็สามารถใส่เพิ่มความปลอดภัยคนขับได้สามเหลี่ยมสะท้อนแสงสามารถตั้งฉากไว้ข้างหลังได้กรณีเกิดอุบัติเหตุรถเสียมีปัญหานะครับหูลากกรณีขึ้นรถสไลด์หรืออะไรเงี้ยตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวทีมรถสไลด์เขาจะจัดการเองพอเราดึงเปิด2ทีนะครับฝากระโปรงเนี่ยจะปลดล็อกนะครับเราสามารถยกขึ้นได้เลยตัวนี้จะเป็นระบบโช้คที่เก็บของด้านหน้ากว้างขวางนะครับการดูแลรถคันนี้ดูแลไม่กี่อย่างเองหลักๆแล้วเนี่ยเราดูแลง่ายๆก็คือที่ปัดน้ำฝนที่เราต้องใช้ประจำอยู่แล้วส่วนที่เหลือช่างเขาจะดูแลให้ทั้งหมดนะครับมีอะไรบ้างรถไฟฟ้าจะ maintenance อยู่4อย่างอย่างแรกน้ำหม้อน้ำอย่างที่2น้ำมันเบรกนะครับอย่างที่3น้ำมันเฟืองเกียร์แล้วก็อย่างที่4แผ่นกรอง PM 2.5 มีแค่4อย่างแล้วก็จบการรีวิวรถนะครับของตัว SELAION 7 ไปแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อรถใหม่หรือว่าต้องการศึกษาข้อมูลตัวรถหรือลูกค้าที่รับรถไปแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านถ้ายังไงเนี่ยก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ BYD Spyder EV ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ